โจนาธาน สี่ร้อยห้าสิบเหรอครับ
กระเป๋าช่าง ถูกค่ะสี่ร้อยห้าสิบกระเป๋าช่างหกสี่เจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดน่ารักจังขอบคุณครับ โอ้ยง่วงว่ะ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
โหจะเที่ย กูแทรกเป็นเที่ยอะไรอ่ะ มีใครไม่พอใจเที่ยอะไรปะ มึงไม่หมายถึงหนูดิมึงใครเนี่ยหมายถึงหนูแล้วใครเนี่ยกูต้องรู้ไหม เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยผิดแชท ไอ้หน้าหี ดีน่ารักอ่ะ เหี้ยน่ารักว่ะ โบกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮียโบไม่มีโบเหรอเอ้ยนี่ไง โอ้ย เฮ้ย ใส่อะไรดีอ่ะ ก็แต่งตัวให้เข้าธีมหน่อยปะ โอ้ยแม่ ถ้ารู้มานะ เรื่องกันบันเทิงอ่ะบอกเลย
โทษนะครับไอเสื้อเสื้อโดดร่มเนี่ยเอาออกไงอะครับ
พี่นก
ไม่น้อง
จอน
น่ารักปะ
มีสองร้อยปะ
หมวกอะไรหมวกเนี่ย ยังหมวกคุณยายเลยวะ
อุ๊ย ปากดีนะ
จอนมีสักสองร้อย
ใครวะ
มึงแต่งอะไรไอ้โจ
เอ้า
มึงใส่หมวกอะไรของมึง
ไม่น่ารักตรงไหนเนี่ย
มึงคือเหี้ยเหรอวะ อธิบายไม่ถูกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
น่ารักเอ้ยอยากอยากใจจากใจอยากถอดสูทแต่เดี๋ยวต้องเล่นในดับแล้ววะพี่ แต่เพื่อความน่ารักเว้ย ขอทางหน่อยครับ ไม่มีน่ารักน่ารักเหรอวะ มาอีกแล้วเทนมาอีกแล้วเหรอ
สามหกพี่ ขอบคุณครับ
มีมิกกี้เมาส์ด้วยคนดูว่าไง
ต้องเป็นท็อปเสื้อพี่
เฮ้ยไม่ใช่มิกกี้เมาส์ดิ
เออ ก็ทีเชิ้ตทีเชิ้ตสิบห้าอาร์มอาร์มหาเอา จำไม่ได้ แล้วก็ทอโซ่สิบห้า
มีตรงไหนบักปะวะ เรียงกันในตัวให้ดูแก่แต่ตัวแบบโจไงเอาไอ้เหี้ยเอ้ย พี่ทำไมพูดงี้อ่ะ เก่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยฉันไม่รถก็ดิฟจังเลย เท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ปีกล่องมีแกงไหมคะ
กล่องด้วยครับคนใช้โจนทาน สี่ร้อยห้าสิบเหรอครับ
กระเป๋าช่าง ถูกค่ะสี่ร้อยห้าสิบกระเป๋าช่างหกสี่เจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดน่ารักจังขอบคุณครับ โอ้ยง่วงว่ะ ทะเลาะกับเขา มันจะไล่ว่าจะไล่ก็จะเป็นหน้าที่ฉัน เช็ดน้ำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็น
เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ๆครับขอบคุณครับ ไม่เปิดเพลงแล้วนะพอละ ถ้าขับขึ้นไปกล่องบนแล้วยังไม่มีใครตอบนี่แม่งคือโคตรมหาของโคตรมหาโล่งอ่ะบอกเลย ไม่ใช้กล้องตัวเองนานๆทีใช้ไง บอกเธอคืนดีกับเขา โทรศัพท์ใครอ่ะ จะไม่อยู่คนเดียวโทรศัพท์ใครดังอ่ะ เธอคืนดีกับเขาแต่แต่ฉันมาเจอ กับน้ำตาเธอโอ้โหเจ็บแม่เพิ่งหายด้วยคนน้อยจัดอะทางเนี้ย บอกใจตัวเองไม่ช้า เจบารอน
ดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
อะ
ทำอะไรอ่ะ
แต่งตัวอะไรของเองเนี่ย
อันนี้ไงคิดมัด อยากได้กาชาเว้ย จะมีคนในดีแถวนี้เป็นแบบว่าสักหน่อยไหมวะเฮียไปแล้วไม่มีอะไรบอมบอกเฉย
เออพี่ก็อยากได้เหมือนกันเหรอ
อ๋อโอ้ยงี้คุยกันยากละพี่งี้คุยกันยากละ
อ้าวคุยยากอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
อะ
ทำอะไรไม่ไม่จบปูนเหรอจบปูนได้แล้วนะ
เออไว้จกปูนจกได้เหรอ
ได้ละพี่ได้ละเด็กบอกมา
เอ็ม เอ็มไปจกตรงนี้มาปะ
ยังพี่ผมไม่ได้จบเอ้ยเดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน
ล้อหมูอะไปจกมายัง
ยังพี่ผมให้เด็กไปจก
อ่าโอเค
เย็ดแม่มีเด็ก เพลงที่อัพลง story เมื่อไหร่พูดถึงเพลงปั๊บไอ้เคียนั่นลอยมาเลยไอ้คนนั้นอะ คนมิกเก่งจัดอะคนนั้นแม่งลอยมาเลย แม่ไวซะด้วย เขาจอดรถทำเคียอะไรกันวะ ทำอะไรอะพี่
งานร้านน้อง
งานเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ใช่อย่าไปงัดต่อ
ขอไปงานด้วยได้ไหม
ฮะ
ไปงานด้วยได้ไหม
งัดด้วยคือ
อะไรนะพี่ งานด้วยได้ไหม
เองก็ไปย้ายไปงัดร้านอื่นดิยังไงคือยังไงงง
ไม่ขอไปขอนั่งรถไปกับพี่อ่ะ
นี่ไงพี่มากับเพื่อน
เอาเหรออ๋อ โอเคโอเคโอเคแหม่ แม่มีสาวมาด้วยก็ไม่บอก มีสาวมาด้วยก็ไม่บอก เอาอีกแล้ว
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา